สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันนิดนึงนะไลฟ์กันนิดนึงกับวันนี้ในการส่งลูกค้าเราที่บางพลีสมุทรปราการ
บางฉลงบางฉลง
บางฉลงนะครับจำนวนห้าต้นนะเป็นไงบ้างครับลุงหมู
อ่า หมอนรุ่นนี้เป็นรุ่นสองพันห้า
ครับ
ตอนนี้เราจัดโปรอยู่หนึ่งพันบาทแค่วันที่สิบสามเมษา
ครับผม สิบสามเมษายนเท่านั้น
อ่า
นะครับผม
เนี่ยเราจะส่งที่บางฉลงที่สายบางบางนาตราด
นี่ให้ดูให้ดูโคนนะดูโคนดูต้นนะครับแบบนี้นะ
อืม
คุณซื้อแค่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยตอนนี้ใช้คำว่าโปรโมชั่นเนี้ย
อืม
โคตรถูกดู
ถ้าราคาถ้าราถ้าราคาเต็มก็ต่อหลายเนี่ย
สองพันห้า
เออหมื่นห้าหมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า ถ้าราคาเต็มถ้าซื้อชุดนี้นะครับ
อ่าแต่ราคาราคาโปรนี่แค่ห้าพัน
ห้าพัน นี่ห้าต้น ห้าพัน นะ แต่ค่ารถเนี่ยคิดตามระยะทางนะครับผม โอเคลุงหมูมีอะไรจะฝากบอกนิดนึงก่อนผมจะไล่บรรยากาศละ
ถ้าสนใจนะ อันนี้ไอ้รุ่นโปรตัวนี้นะฮะ ก็มาสั่งซื้อที่ลุงได้นะตัวนี้มันเราไปดูแลดีๆรดน้ำใส่ปุ๋ยน้ำอย่าขาดปุ๋ยอย่าเกินเนี่ย สองปีฮะปีที่สามได้ได้ขายลูกแน่นอนตัวนี้จะโตเร็ว
ครับ
ตัวนี้จะเร็ว
พูดดังนิดนึงครับพูดดังนิดนึง
ถ้าสน อ่า ถ้าสนใจก็มาที่ลุงหมูประตูพันไม้ได้เลยเบอร์โทรก็มีศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่ง
สอง
ศูนย์แปดหนึ่ง อ่า
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้า
อ่า
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับสองเบอร์นี้จัดได้เลย
แต่เลยเลยอีกเบอร์ก็ได้เบอร์
ศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้านะครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูอ่าเดี๋ยวยกขึ้นเลยครับยกขึ้นรถเลย นี่นะครับเป็นบรรยากาศการจัดส่งต้นพันธุ์ทุเรียนให้กับลูกค้าเราที่บางพลีแถวแถวบางนาตราดนะครับแถวแถวบางนาตราดบางฉลงบางพลีนะครับแล้วก็สมุทรปราการ ตอนนี้นะครับก็กำลังจัดส่งต้องบอกว่าเมื่อวานจะมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็ เดี๋ยววันนี้ไปลูกไปเต้าหนึ่งนะครับไปห้าต้นละ เดี๋ยวใครที่สนใจแบบนี้นะผมบอกได้เลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราจัดส่งทุกวันเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์ให้ทุกท่านดูเห็นบรรยากาศจริงๆกันแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นถึงวันที่สิบสามนี้เท่านั้นนะครับถึงวันที่สิบสามนี้เท่านั้นถ้าคุณสนใจนะครับจากราคาปกติอันนี้คือรุ่นบิ๊กเรียกพี่กับรุ่นบิ๊กนะครับเราจัดโปรอยู่ที่ปกติมา สองพัน กับ สองพันห้าร้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจัดที่ ราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งเราจะส่งเป็นรถเช่าที่ที่คุณเห็นด้านหลังนี้นะ ส่งช่องทางเดียวนะครับเพราะว่าขนส่งเอกชนไม่รับนะครับรุ่นแบบรุ่นแบบนี้มันมันเกินรถเขานะครับ ใครที่สนใจนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณกำลังได้สิ่งที่เรียกว่าพรีเมียม ต้นใหญ่นะครับผมนักยกมาห้าต้นเมื่อกี้ผมเหงื่อแตกเลยนะครับ เหงื่อแตกซิกเลยใหญ่จริงๆดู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 นี่ดูโคนต้นดูลำต้นดูถุงมันนะครับ นี่นะครับลุงหมูกำลังเทียบขึ้นไปอีกวันหนึ่งแล้วนะ ถ้าคุณสนใจนะผมบอกได้เลยนะครับว่า ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ เจ็ดหกหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดห้า นะครับเดี๋ยวผมให้แอดมินผมปักหมุดโพสต์ให้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม โทรสอบถามก่อนได้แล้วหรือจะโทรถามทาง พิมพ์ข้อความทางคุยทางไลน์ได้นะครับ ก็สามารถคำนวณค่ารถได้นะครับว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่นะ ถ้าคุณสนใจนะครับ สวยงามพรีเมียมแบบนี้นะครับโมโหบอกได้เลยนะครับรถเนี่ย รถผมเนี่ยรถคันนี้นะครับที่จะส่งให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าวิ่งไปวิ่งกลับตลอดเลยนะตอนนี้ก็วิ่งเร็ว ส่งคราวที่แล้วไปที่ไหนมานะ
คราวที่แล้วไปปากช่อง
ปากช่องปากช่องไปละ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ปากช่องไปหลายที่มาก
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปบางขุนเทียน
บางขุนเทียนนี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับนี่คือนี่เป็นวันจันทร์เป็นไลฟ์สดนะครับวันที่หกเดือนสี่ ปีหกสามนี่นะครับ อยู่บ้านปลูกทุเรียนกันดีกว่าครับรุ่นใหญ่ๆสองปีก็เอาแล้วนะครับรุ่นนี้ ใครที่สนใจนะครับมีรองรังกับเพื่อนสมาชิกที่สนใจทั่วประเทศนะ นี่นะ ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่งนะนู่นเลยนะครับนู่นตรงนี้ผมเลยนะไปอีกเป็นกระบี่ กับให้กับผู้ที่สนใจนะครับแต่ต้องบอกว่า ถึงมันจะเป็นกระบี่แบบนี้นะครับจำนวนมากแบบนี้แต่โปรโมชั่นเนี่ยมันแค่วันที่สิบสามนะ โปรโมชั่นเนี่ยวันวันแค่วันที่สิบสามเดือนนี้เท่านั้นนี่ก็เป็นวันที่หกแล้วอ่ะวันที่หกแล้วอ่ะ สนใจอาจจะต้องรีบนะผมบอกได้เลย ที่เห็นตรงนี้นะ ไม่สามารถส่งขนส่งเอกชนที่เป็นแบบลงกล่องหรืออะไรได้นะครับเพราะว่าคุณดูดิครับมันมันจะต้องมีการจัดเทียบจัดเรียงให้ดีนะครับ
ต้องต้องอันนี้ห้ามยุ่งเรื่องระบบรากยุ่งไม่ได้
แบบนี้จัดเรียงให้ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนนี้ยุ่งระบบรากไม่ได้
มันจะต้องแบบนี้เท่านั้น ลุงหมูพูดว่ารุ่นนี้มันเจ๋งยังไงหน่อย
โอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นเออรุ่นใหญ่สุดแล้วครับสำหรับที่ลงถุงครับรุ่นใส่ถุงถุงเบอร์ยี่สิบน้ำหนักก็สามสิบกิโลแล้วฮะ
รุ่นถุง ครับ
ถ้าเป็นเข่งก็สองร้อยกิโลครับไม่นั้นจะรุ่นห้าหกพันบาท
อ่าอันนั้นคือรุ่นมหึมานะ
ครับ นะฮะ
แต่กับรุ่นนี้คือรุ่นใหญ่ที่สุดของถุงเรารุ่นบิ๊กกับรุ่นบิ๊กเรียกพี่นะครับ
ครับ ครับสนใจมาได้นะครับเนี่ย
สนใจมาได้เลยผมถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยนะครับ
สวยๆดูรากดูรากแล้วกันถูกนะ
นี่ตัวนี้รากเดินแล้วนะครับรากเดินแล้วแต่วันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับรากเขานะ
รากรากราก ห้ามเราตัดรากนะครับเพราะตรงนี้เพราะตรงนี้เราตัดแต่งหมดแล้วครับ
ห้ามตัดราก แต่งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องบอกเอ้ยเดี๋ยวปลูกต้นใหญ่เนี่ยรากมันขดหรือเปล่านะผมบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยพร้อมปลูก
บอกเขาไม่ต้องทำร่มเลย
และก็เป็นไม้ที่ไม่ต้องทำร่มพร้อมปลูกอย่างเลยนะครับพร้อมปลูกไปเลย และไม่ต้องทำร่มนะครับรดน้ำไม่ถึง นะครับผม
ไม่ได้นะครับรุ่นนี้ห้ามขาดน้ำครับ
ห้ามขาดน้ำห้ามขาดน้ำนะครับใครสนใจนะครับนี่กำลังคุมละห้าต้นก็ไปแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า วินาทีนี้ เพียงห้าต้นเท่านั้นก็ไปแล้วนะครับ อยู่ที่คุณนะครับว่า คุณบอกคิดว่าประมาณเท่าไหร่นะครับที่คุณคิดว่าจะได้นะคุณคิดเอาง่ายๆนะครับถ้ามันเลยวันที่สามนี้มันคือราคาเต็มอ่ะมันคือราคาเต็มบวกค่ารถเนี่ยมันค่ารถค่าส่งเนี่ยมันเท่าเดิม คุณจะต้องจ่ายเพิ่มนะครับแต่ครั้งเนี้ยมันลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่เราจัดให้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณกำลังได้ต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ผมให้ดูผมให้ดูด้านในอย่างนี้นิดนึงนะนะ สวยงามนะครับชุดนี้ยังไม่ได้คัดออกมาอีกหลายต้นนะครับดูสูงแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับผมบอกได้เลยว่า บอกเลยนะครับว่า พี่โชคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง inbox มาบอกให้รอแป๊บหนึ่ง นะครับ ดูกันเลยนะครับนี่ status มาแบบนี้เลยนะครับสวยจริงๆผมบอกได้เลยนะครับเนี่ยสแลนเนี่ยมันสูงเท่าไหร่คุณเอาดีเดี๋ยวนี่เสาปักพริกไทยอ่ะ เสาปักพริกไทยมันสูงเท่าไหร่คุณก็รู้นี่นี่มันจะจะชนอยู่แล้วล่ะ จะชนอยู่แล้วนะครับบางใช้คำว่าสองเมตรขึ้นไปเราบอกว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยมันเป็นสองเมตรขึ้นไปบางต้นก็สองเมตรห้าสิบบางต้นก็สามเมตรนะครับแล้วคุณมาเองคุณก็เลือกได้เลยแล้วแต่เลยที่นี่นะครับเราไม่ได้ซีเรียสเลยว่าคุณอยากจะเลือกเองเนี่ย เราชอบนะครับลูกค้ามาเลือกเองหรือถ้าคุณมั่นใจเรา เราคัดสวยแบบทุกท่านเห็นในคลิปวิดีโอนี้ในไลน์นี้นะครับผมให้ดูได้เลยนะครับเนี่ยมันสวยจริงๆอันนี้เป็นแปลงด้านนี้เป็นแปลงเกษตรที่เรา ปลูก เพื่อให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าสาธิตนะเป็นแปลงสาธิต กับการปิดปลูกทุเรียนนะครับ ด้านนี้นะครับใครที่สนใจ ไลฟ์นี้ผมไลฟ์ไม่นานมากนักนะ เพราะว่าผมกำลังจะบอกทุกท่านว่า พรุ่งนี้วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมันเหลืออีกเจ็ดวัน อีกเจ็ดวันกับโปรโมชั่นนี้ผมบอกได้เลยนะครับ จากราคาปกติ นะครับ ลูกค้ามาจากราชบุรี อ่ามีลูกค้ามานะมีลูกค้ามาจากราชบุรีนะ ไลฟ์เลยไลฟ์พอดีลูกค้ามาพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่เราจำหน่ายทุกวันนะครับใครที่สนใจนะครับ อ่า มาจากที่ไหนครับเนี่ย มาจากที่ไหนครับผมราชบุรีนะผมไลฟ์ผมถ่ายทอดสดอยู่
อ๋อ
อ่า
ราชบุรี
มามาถึงนานไหมครับผม
มาจากราชบุรีไปถึงนี้ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงนะอ่าประมาณนี้
กลายไปเอาเยอะ
อ่าปีกายครับ
ตั้งหลายรอบไง
ใช่ใช่เขามาหลายคนแล้ว
สามสี่รอบแล้ว
สามสี่รอบแล้วนะครับมาจากราชบุรีนะอ่า
มาอีกรอบที่สอนวิธีใส่ปุ๋ยข้างในนู้นเนี่ย
อ่า <laughs> ข้างในนวดอืม
ครับผม นี่นะลูกค้าเรานะครับนี่เรียวๆนะเรียวๆสนใจนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับผมให้ดูมุมนี้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่งหรือที่ไลน์ที่ปักหมุดไว้นะครับใครที่สนใจ ไม้คุณภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ มันเหลืออีกเพียงวันนี้อีกวันหนึ่ง ถ้านับพรุ่งนี้ก็เหลือเพียงเจ็ดวันนะครับกับโปรโมชั่น คุณสนใจ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ นะครับ ดูนะครับบรรยากาศอย่างนี้เลยนะ เลือกที่ใช่ให้เลือกเราครับสวัสดีครับทุกท่าน